สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคท Channel เนาะจ้า คลิปนี้แคทสิพาพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ ทุกคน พามาเก็บบักบกพี่น้องจ้า มาเก็บบักบกเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาสิได้บักบกหลายบ่จ้า อันนี้จะเป็นหมากที่แบบว่าบ่ทันได้กะเทาะเปลือกออก ถ้าอันนี้หมากบ่ทันได้กะเทาะเปลือกออก ถ้าเป็นกะเทาะเปลือกออกแล้วเป็นจั่งซี้ พอเป็นจั่งซี้แล้วเราก็จะไปผ่าเอาทางในมันเนาะจ้ะเนาะ ผ่าเอาทางในมันสำหรับเอาไปคั่ว ผ่าเอาทางในมันสำหรับไปคั่ว แต่ว่าอยู่นี่มันกระรอกกระแตหลายพี่น้องจ๋า กระรอกกระแตหลาย ก็สิเจาะกินทางในมัน ทางนอกก็สิเหลือไว้ เทิงมันก็บ่ทันได้แห้งพร้อมแหมจ้ะ มันก็ยังเป็นเปียกๆ อยู่ บักบกแต่ละหมากมันก็บ่คือกัน บางอันก็เบา บางอันก็หนัก เบาๆ นี่น่าจะเป็นเม็ดน้อยหรือเปล่า แคทก็บ่แน่ใจ อันนี้มันก็บ่ทันได้กะเทาะเปลือกออกนะ ถ้าผู้ใดจำบ่ได้ บ่เคย อาจจะจำได้ตั้งแต่น้อยๆ หรือว่าบ่เคยเห็น ประมาณนี้เนาะ สมัยปัจจุบัน เนื่องจากว่าต้นบักบกนี่ บางคนนี่แคทเห็นก็ตัดถิ่มแล้ว พอลูกมันหล่นลงมานี่มันรก แม่นบ่ มันรกแล้วมันก็ส่งกลิ่นเหม็น แม่นบ่ คนก็สิตัดถิ่ม ส่วนมากคนก็สิบ่ได้อนุรักษ์ไว้ ส่วนมากก็สิมีตามไร่ตามนาตามที่เพิ่นปลูกไว้ซื่อๆ นี่ล่ะจ้ะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียว อยู่ต้นเดียวข้างเฮือนจ้ะ มีอยู่ต้นเดียวข้างเฮือนที่เหลือไว้ ที่เหลือก็ตัดถิ่มเบิด เพราะว่าเนื่องจากว่าตกลงมาแล้วมันรกมันเหม็น แล้วก็หลายๆ อย่าง ส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกกระรอกกระแตอิหยังซี้แหม มักมาอยู่มากินจ้ะ ก็เลยแบบ เออ ตัดทิ้งซะอิหยังซี้ ก็เลยเหลือไว้ ก็เลยสิพามาเก็บ แต่ว่าแคทเบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นตาเอาแหมพี่น้อง มันได้น้อย บาดทีนี้มันได้น้อย แต่ว่าแคทก็สิพาไปผ่าเบิ่ง พาไปผ่าแล้วพาไปคั่วเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด เผื่อผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศเด็กน้อยเลิกโรงเรียนมา ไปเก็บบักบก ปิดเทอมไปเก็บบักบกบักทันจั่งซี้ แคทก็สิพาไปย้อนเบิ่งเนาะ ลางคนอาจจะลืม ลางคนอาจจะแบบ มันเป็นจั่งใดน้อ ต้นบักทันมันเป็นจั่งใดน้อ ต้นบักเหลื่อมอิหยังซี้ ก็สิพาไปเบิ่ง ถ้าแคทมีโอกาสได้พาไปเบิ่ง แคทก็สิพาไปเบิ่ง เนื่องจากว่าอาจจะอยู่ไกลบ่ หรือจั่งใด <laughs> จั่งต้นบักทันนี่ก็ต้องพาไปนำหาเบิ่ง เพราะว่าเนื่องจากว่าหม่องๆ จั่งซี้ บักทันจั่งซี้ก็ตัดถิ่มเด้ บักทันนำไร่นำนาจั่งซี้ พี่น้องก็ตัดถิ่ม นั่นแหละ แคทก็เลยสิพาไปเบิ่งเนาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้แคทก็จบไว้เพียงส่ำนี้ล่ะ คลิปหน้าค่อยมาต่อกันอีกเทื่อหนึ่งว่าแคทสิพาพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนไปเฮ็ดอิหยัง ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แคทแหน่เนาะ กดซับสไครบ์ กดให้กำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แคทแหน่ อันขึ้นหน้าฟีดผู้ใดก็อย่าเลื่อนผ่าน เลื่อนผ่าน ไลค์กดให้หนูนำแหน่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ